แม่ขอบคุณคารักสุดหล่อนะครับ
ครับผม
ครับผมชื่อเพลงเจ๊เล็กเจ้าชู้นะครับก็เพลงนี้อาจจะมีโอกาสได้ฟังเหมือนกันนิดหน่อยในธรณีนี่นี่คอยคลองนะครับเดี๋ยวรอช่วงตอนกลางๆรอฟังไว้แล้วกัน
ครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับก็ฟังเพลงผมบ้างแล้วกันนะครับเพลงหนึ่งนะครับ
ดีครับผมเพลงนี้ผมร้องได้ชัวร์
ก็ อ๋อ แป๊บนึงนะครับ
ซ้อมกันมานานมากนะครับเมื่อประมาณ10 นาทีที่แล้ว
อ้าว
เขาจะมาโชว์ความ professional ของเขาใช่ไหมคะ
professional เลย
หาไม่เจอ
รู้อะไรเนี่ย
อ๋อเจอแล้วโอเค กระดาษอะไรบ้างเราไม่รู้ แผ่นนี้ไว้เตือนตัวเองว่าเมื่อเช้าว่าต้องจ่ายค่าโทรศัพท์
แหม โอ้โห ไม่ใช่เบอร์สาวนะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
การเล่นกีตาร์ก็ตามสมรรถภาพนะครับวันนี้
ครับผม
ประคองไว้แล้วกันนะ
จริงๆแล้ววันนี้ตั้งใจที่จะ จริงๆผมก็เตรียม backing track มาแต่ว่าจริงๆคือผมกับตีเองก็สนิทกันพอสมควรแล้วก็เล่นมหาชน
ครับผม
The Series นะมาด้วยกันประมาณ
ปีนะปีหนึ่งพอดี
ปีหนึ่ง
เกือบจะได้ต่อแล้ว แต่ไม่ได้ต่อ <laughs> ก็เลยแยกย้ายกันไป
ก็เลยอยากจะเล่นด้วยกันอยากจะร้องด้วยกันถึงแม้ว่าน้องจะเจ็บมือพี่ตู่ก็จะทรมานน้องให้เล่นเพลงให้พี่ตู่นะครับ
ครับผม ครับผมยินดีครับยินดีครับยินดีครับพี่ตู่
ครับ โอเคครับตีมา